ประชาธิปไตยมันซ่อมแซมไม่ได้ด้วยรถถังไม่มีใครกล้าไปแตะกองทัพเพราะกองทัพกลายเป็นรัฐอิสระที่มีอำนาจสื่อเหมือนเป็นตัวกลางที่จะไฮไลท์ประเด็นไหน ที่มีร่วมกันก็คือพลวัตของการเมืองโลกและก็การเมืองไทยนะถ้าเอาทั้งสามเล่มสเกลมันอาจจะมีความต่างกัน ถ้าสเกลใหญ่สุดก็คือเล่มความหวังที่เคลื่อนไหวอันนี้จะพูดถึงการเมืองโลกที่มันมีความผันผวนจะอธิบายถึงหลายๆประเด็นที่มันไม่ใช่แค่ในเมืองไทยละทำไมถึงมีการประท้วงอยู่โควิดส่งผลกระทบยังไงเล่ม When We Vote อันนี้จะสเกลเล็กลงมาก็คือดูที่ระดับภูมิภาคอาเซียนของเราโดยที่จะเจาะไปที่ สามสี่ ประเทศมาเปรียบเทียบกับไทยสุดท้ายมาจบที่ประชาธิปไตยไทยที่ถดถอยอันเนี้ยก็จะโฟกัสไปที่เรื่องไทยอย่างเดียวละฉะนั้นก็คือจะเป็นเรื่องระดับโลกระดับภูมิภาคสุดท้ายมาดูที่เมืองไทยถ้าอ่านทั้งสามเล่มก็จะเห็นภาพรวมทั้งหมดว่าในช่วงประมาณยี่สิบปีนะที่ผ่านมาเนี้ยโลกมันผันผวนยังไงและไทยอยู่ตรงไหนในความผันผวนของการเมืองโลก ถ้าเราไปดูสามประเทศเพื่อนบ้านเรามาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์สิ่งที่เหมือนกันก็คือการเลือกตั้งและกระบวนการเลือกตั้งมันถูกยอมรับให้เป็นฉันทมติใครอยากขึ้นสู่อำนาจก็เข้ามาแข่งกันภายใต้เลือกตั้งทั้งสามประเทศกองทัพไม่เข้ามายุ่งการเมืองไม่มีการรัฐประหารแล้วไม่เป็นประเด็นกระทั่งว่าไร้สาระเขาไม่มาคิดถึงเรื่องการรัฐประหารแล้วเขา move on ไปแล้วไม่มีใครคิดในสามประเทศนี้จะเอารัฐประหารไปปราบโกงเพราะมันปราบไม่ได้รัฐประหารมันเป็นระบบการเมืองแบบปิดประชาชนยิ่งควบคุมไม่ได้ถ้าเทียบกับสามประเทศเพื่อนบ้านเราประเทศไทยอาการหนักสุดเพราะว่าการเลือกตั้งมันยังไม่ถูกยอมรับเป็นกติกาพื้นฐานของทุกฝ่ายมันก็เหลือแต่ประเทศไทยนี่แหละที่ยังมีมายาคติเรื่องนี้อยู่บวกกับอีกปัญหาหนึ่งของไทยก็คือว่าทหารไทยในยุคหลังพอทำรัฐประหารแล้วอยากอยู่ในอำนาจยาวแต่รู้ว่าอยู่โดยปกครองแบบเผด็จการทหารเบ็ดเสร็จไม่ได้ก็พยายามทำเนียนไงชุบตัวเองจะแปลงตัวเองจากนายกจากการรัฐประหารมาเป็นนายกจากการเลือกตั้งก็เลยไปตั้งพรรคการเมืองเสร็จแล้วก็ไปคุมกกตแล้วก็ไปบิดเบือนกระบวนการเลือกตั้งจนมันเละเทะไปหมดอันนี้เป็นผลกระทบที่ผมว่าร้ายแรงมาก ประชาธิปไตยถูกทำให้ถดถอยไปยาวไกลบางมิติถอยไปหลายทศวรรษเลยกระทั่งบางเรื่องถอยไปก่อนสองสี่เจ็ดห้าก็มีนะประชาธิปไตยจะถูกทำลายมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับคณะรัฐประหารนั้นพอเข้ามายึดอำนาจแล้วอยากอยู่ยาวหรือไม่แล้วเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเลือกตั้งหรือไม่ในบางประเทศเขารัฐประหารเสร็จเขาถอยออกไปเขาไม่มาตั้งพรรคการเมืองเขาไม่พยายามมาคุมองค์กรอิสระเขาไม่พยายามจะมาชุบตัวเองผ่านการเลือกตั้งไอ้อย่างเงี้ยผลกระทบมันจะไม่ซึมลึกยาวนานมากระบอบประชาธิปไตยมันยังสามารถฟื้นฟูกลับมาได้เร็วหน่อยแต่ถ้าประเทศไหนมาทำรัฐประหารแล้วพยายามอยู่ต่อยาวแล้วพยายามเข้ามายุ่งเกี่ยวกับระบบเลือกตั้งประชาธิปไตยจะฟื้นตัวยากกระทั่งอาจจะเป็นไปไม่ได้เลยซึ่งอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับไทยในการรัฐประหารสองห้าห้าเจ็ด ที่ชัดเจนที่สุดคือรัฐธรรมนูญปี สองห้าหกศูนย์ เป็นมรดกชิ้นโตเลย เป็นพินัยกรรมที่คสช.ร่างเอาไว้ เป็นพินัยกรรมที่เราไม่ได้อยากได้ แล้วมันสร้างปัญหามากมายมหาศาล หลายคนคงจะทราบว่าประเทศไทยมีรัฐธรรมนูญเยอะก็สะท้อนความไร้เสถียรภาพของการเมืองไทย ยุบทิ้งง่ายกว่ากฎกระทรวงอีกนะ ระเบียบบริษัทยังอยู่นานกว่ารัฐธรรมนูญไทย ซึ่งมันควรเป็นกติกาสูงสุดของชาติ มันก็มีแค่ไม่กี่ฉบับนะที่เป็นประชาธิปไตย ที่มันมีเนื้อหาเป็นประชาธิปไตย เพราะว่ามันเป็นผลผลิตของการต่อสู้ผลักดันของกลุ่มคนให้เกิดประชาธิปไตยที่เหลืออีกสิบกว่าฉบับที่มีเนื้อหาไม่เป็นประชาธิปไตย ก็เพราะว่ารัฐธรรมนูญไทยส่วนใหญ่เป็นผลผลิตของระบอบเผด็จการ เกิดขึ้นในบรรยากาศที่ประชาธิปไตยถูกล้มแล้วคณะรัฐประหารเข้ามายึดอำนาจ เราก็เลยร่างกติกาใหม่เพื่อมาเอื้ออำนาจให้กับตัวเอง ที่ชัดเจนที่สุดก็คือสองฉบับล่าสุดของเราก็คือฉบับ สองห้าห้าศูนย์ กับฉบับ สองห้าหกศูนย์ มันเป็นรัฐธรรมนูญที่คณะรัฐประหารเขาร่างขึ้นมาโดยต้องการ เซาะกร่อนบ่อนทำลายประชาธิปไตยแบบให้มันสะเด็ดน้ำเลย เพราะเขามองว่าไอ้ฉบับ ห้าสิบ น่ะมันยังไม่สะเด็ดน้ำพอ มันเป็นรัฐประหารที่เสียของนะ ยังไม่สามารถควบคุมประชาธิปไตยให้มันอยู่ภายใต้การกำกับของชนชั้นนำได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดพอ เขาก็เลยมาร่างปีฉบับ หกสิบ ซึ่งรื้อสร้างใหม่หมดเลย เอาอำนาจที่ประชาชนกำกับควบคุมได้ไปอยู่กับสถาบันองค์กรทั้งหลาย ซึ่งประชาชนกำกับควบคุมไม่ได้ แล้วเราก็จะเห็นว่าหลังจากนั้นเป็นต้นมาการเมืองไทยก็ เละเทะ ตราบใดที่ยังแก้รัฐธรรมนูญไม่ได้ คสช.ในความหมายของ ระเบียบอำนาจที่มันไม่เป็นประชาธิปไตย มันก็จะอยู่กับเราตลอดไป มันตรึงสังคมไทยเอาไว้ ไม่ให้เราก้าวไปข้างหน้าได้ มรดกอันที่สองก็คืออาณาจักรองค์กรอิสระ ตัวย่อทั้งหลาย กกต ปปช สตง กสทช กลายเป็นเครือข่ายที่ชนชั้นนำใช้ในควบคุมประชาธิปไตย ไม่ให้มันเติบโตได้มรดกประการที่สามคือกองทัพในฐานะรัฐอิสระที่ต่อให้เรามีการเลือกตั้งมีรัฐบาลพลเรือนแล้ว แต่ไม่มีใครกล้าไปแตะกองทัพ เพราะกองทัพกลายเป็นรัฐอิสระที่มีอำนาจอิทธิพลมหาศาล ถ้าจะไปปฏิรูปเขาก็ขู่ที่จะรัฐประหาร อันนี้ก็ทำให้การเมืองไทยตกอยู่ในวงจรอุบาท ก็คืออยู่เป็นไงที่ทำแบบนี้ ก็อาการอยู่เป็นสังคมไทยก็เลยอ่อนแอ ประชาธิปไตยก็อ่อนแอ เพราะว่าผู้นำที่ไหนก็ตามโดยเฉพาะผู้นำเผด็จการนะก็ชอบประชาชนที่สยบยอมประชาชนที่ไม่สนใจการเมือง คำว่าเป็นกลางมัน เป็นข้ออ้างนะในการที่ทำให้เราสบายใจปลอบใจตัวเอง แต่ถ้าในสถานการณ์ที่สังคมมันเกิดวิกฤต หรือสังคมมันอยู่ภายใต้การปกครองแบบเผด็จการที่ มันทำลายประชาธิปไตยใช้อำนาจอย่างบิดเบือน อันนี้เราเป็นกลางไม่ได้ สุดท้ายแล้วประชาธิปไตยจะแข็งแรงหรือไม่นักการเมืองหรือรัฐบาลก็ส่วนหนึ่งแต่ที่สำคัญคือประชาชนต้องตื่นตัวสนใจกิจการสาธารณะเราต้องรู้สึกว่าการเมืองเป็นเรื่องของเราด้วยงบประมาณทั้งหลายเข้ามาจากภาษีประชาชนมันถูกใช้อย่างสุรุ่ยสุร่ายแล้วเราไม่ตื่นตัวมันก็ถูกเอาไปใช้อย่างสุรุ่ยสุร่ายต่อไปเราเองต้องเป็นแบบ active citizen เป็นพลเมืองที่แบบตื่นตัวคือเป็นข้อต่อที่สำคัญประชาชนทั่วไปเราก็สนใจเรื่องร้อยแปดดาราเรื่องบันเทิงพอชีวิตมันเครียดเนี่ยก็เข้าใจได้เศรษฐกิจไม่ดีคนมันก็อยากผ่อนคลายบ้างมันเป็นหน้าที่ของสื่อสื่อเหมือนเป็นตัวกลางที่จะไฮไลท์ประเด็นไหนขึ้นมาให้มันเป็นประเด็นหลักของสังคมถ้าสื่อไฮไลท์แต่เรื่องหนึ่งสังคมก็ถูกชักจูงไปในทางนั้นสื่อไม่ได้แค่ทำหน้าที่สะท้อนสังคมแต่สื่อต้องทำหน้าที่เป็นตะเกียงด้วยผมคิดว่าบทบาทสื่อในฐานะตะเกียงหรือโคมไฟนำทางสังคมตอนหลังมันน้อยไปหน่อย มันก็เป็นดาบสองคมปัจจุบันเราก็รู้เท่าทันโซเชียลมีเดียมากขึ้นคือมันมีทั้งด้านบวกและด้านลบมันไปทลายการผูกขาดของรัฐไงในเรื่องข้อมูลข่าวสารในยุคก่อนโซเชียลมีเดียรัฐเนี่ยหรือผู้มีอำนาจผูกขาดข้อมูลข่าวสารได้ง่ายพอผูกขาดข้อมูลได้ก็ควบคุมความจริงได้อันนี้คือผลบวกของมันต่อประชาธิปไตยแต่ว่าในช่วงหลังคนก็เริ่มเห็นด้านที่เป็นพิษภัยของโซเชียลมีเดียด้วยสร้างความเท็จได้สร้างข่าวลวงได้เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่มันสร้างความเกลียดชังได้หรือทำให้สังคมมันแบบแตกขั้วมากขึ้นตรงนี้เราก็ต้องเท่าทันแล้วเราก็ต้องพยายามทำยังไงที่กำกับควบคุมโซเชียลมีเดียและดึงให้มันกลับมาเป็นเครื่องมือที่มันเป็นบวกกับประชาธิปไตย คนหนุ่มสาวในยุคปัจจุบันโตมากับวัฒนธรรมของการมีเสรีภาพฉะนั้นก็โดยธรรมชาติก็จะไม่ชอบการใช้อำนาจกดขี่ไม่ชอบรัฐที่มีอำนาจมากเกินไปตรวจสอบไม่ได้ก็เป็นเรื่องดีเท่ากับว่าเขามาพร้อมกับวัฒนธรรมทางการเมืองแบบใหม่เซนซิทีฟเวลารัฐจะมาใช้อำนาจที่มันกดขี่หรือมันมากระทบกับสิทธิเสรีภาพของเขาเพียงแต่ว่าที่เราต้องขยับต่อไปก็คือว่าทำยังไงให้คนรุ่นใหม่ซึ่งมีวัฒนธรรมแบบปัจเจกวัฒนธรรมแบบเสรีนิยมเนี่ยขยับไปสู่การสนใจเรื่องส่วนรวมด้วยที่ไม่ใช่แค่เรื่องสิทธิเสรีภาพของเราสุดท้ายเราก็ต้องฝากความหวังไว้กับพลังคนหนุ่มสาวเพราะว่าเขาต้องอยู่ในสังคมนี้อีกนานถ้าเขาไม่ตื่นตัวเราจะฝากความหวังกับใครได้ล่ะ ปีนี้ก็ครบ เก้าสิบสาม ปีเหตุการณ์ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า ผมอยากให้มองการปฏิวัติ สองสี่เจ็ดห้า เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของการเดินทางนะประชาธิปไตยไม่ใช่สิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้ชั่วข้ามคืนแล้วเราก็ต้องช่วยกันในการที่จะปรับเปลี่ยนให้ประชาธิปไตย ของไทยมันเป็นประชาธิปไตยที่ดีขึ้นมันเป็นระบอบการปกครองที่โลกได้พิสูจน์มาแล้วเป็นแพลตฟอร์มที่ดีที่สุดมันทำให้ทุกคนเข้าไปมีส่วนร่วมในกระบวนการตัดสินใจต่างๆแต่ว่าใช้ไปสักพักเนี่ยมันก็ error บ้างสังคมที่มันมีสติปัญญามันก็ต้องใช้สติปัญญานั้นเพื่อมาซ่อมแซมให้มันฟังก์ชันได้ดีขึ้นประชาธิปไตยมันซ่อมแซมไม่ได้ด้วยรถถังแต่ถ้าเจอว่าประชาธิปไตยแล้วมีปัญหาเราบอกหมดหวังแล้วเอารัฐประหารดีกว่าอันนี้มันมักง่ายไงอันนี้มันไม่ต้องใช้สติปัญญาไงมันเหมือนคนที่ไม่มีการเรียนรู้คนย้ำคิดย้ำทำเพราะรัฐประหารมากี่ครั้งแล้วล่ะ และสังคมมันดีขึ้นไหม แล้วรัฐประหารห้าเจ็ดอ่ะยังไม่เข็ดอีกเหรอมันมีอะไรที่มันดีขึ้นบ้างจากการรัฐประหารห้าเจ็ดเมื่อไหร่เราจะ move on กับการเป็นสังคมย้ำคิดย้ำทำแล้วก็ใช้วิธีการที่มันผิดๆในการแก้ปัญหาถ้ารัฐประหารมันดีจริงอ่ะเราคงเห็นรัฐประหารเกิดขึ้นทุกปีอ่ะทำไมยังเหลือเราเป็นประเทศไม่กี่ประเทศในโลกอ่ะที่ยังวนเวียนกับการทำรัฐประหารและคาดหวังให้กองทัพเข้ามาปกครองบ้านเมืองเลยโดยเฉพาะถ้าคนที่มีการศึกษาระดับเป็นอาจารย์และยังเรียกร้องหาระบอบรัฐประหารอยู่ ต้องผิดอ่ะต้องมีอะไรผิดผิดพลาดตรงไหนอย่างมหาศาลในสังคมไทยซึ่งในแง่นี้ก็ยิ่งต้องอ่านหนังสือสามเล่มนี้ของผมแล้วจะได้เห็นมุมมองทั่วโลกว่าทำไมทั่วโลกมัน move on ไปจากการรัฐประหารแล้ว ก็พยายามเขียนให้เป็นหนังสือที่อ่านเข้าใจง่ายแม้มันจะเป็นประเด็นวิชาการแต่พยายามให้มันเข้าใจง่ายไม่ต้องมีพื้นความรู้ทางรัฐศาสตร์ก็สามารถอ่านหนังสือเหล่านี้ได้หวังว่าเมื่ออ่านแล้วจะเห็นมุมมองเชิงเปรียบเทียบมากขึ้นแล้วเราจะหันกลับมามองเมืองไทยได้แบบเข้าใจได้แจ่มชัดมากขึ้น